ครับ อากาศร้อนๆ นะครับแม่ๆ นะครับ ก็ให้คุณยายมาหลบแดดนะครับ คลายร้อนนะครับ บดนะครับ มาพักผ่อนนะครับ ร่มไม้นะครับ คลายร้อนนะครับ ให้คุณยายได้นะครับ ให้คุณยายได้มากินหญ้านะครับ นะครับ ก็คุณยายก็หาเก็บนะครับ อาหารต่างๆ นะครับ ลูกมะม่วงนะครับผม นะครับ คุณยายก็นะครับ ได้มาหลบแดดนะครับ วันนี้นะครับ ร้อนมากๆ เลยครับ ก็ให้คุณยายได้มาหลบนะครับ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ก็ให้คุณยายได้กินอาหารนะครับ สูงๆ ครับ นะครับ ได้หลบนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าอากาศแล้งนะครับ ก็อากาศร้อนมากนะครับ ให้คุณยายได้มาพักผ่อนนะครับ คลายร้อนนะครับ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ให้คุณยายมีร่มเย็นๆ นะครับ ให้คุณยายได้กินนะครับ ได้อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ จะได้ไม่เครียดครับ ก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆ ทุกท่านได้เป็นกำลังใจครับผม ก็ขอบคุณทุกท่าน เมตตาคุณยายนะครับ คุณยายก็หยิบนะครับ ใบมะม่วงกินนะครับ ให้สบายใจ ได้คลายร้อนนะครับ มาพักผ่อนด้วย ได้กินใบมะม่วงด้วยนะครับ อาหารสูงๆ ครับผม <laughs> ครับ โอ้ย ครับผม ก็รู้สึกว่าไม่ทราบว่าจะทำยังไงนะครับ อากาศร้อนๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ หาที่หลบนะครับ ที่ซ่อนนะครับ ได้อยู่ที่ร่ม ครับ ก็ดีใจนะครับ คุณยายวันนี้ ได้มาหลบนะครับ แดดนะครับ สบายใจนะครับ เมื่ออากาศร้อนๆ นะครับ ก็ให้ได้เดินนะครับ มาอยู่ที่ร่มๆ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้างครับผม นะครับ ก็นึกนะครับ เหมือนคนเรานะครับ อากาศร้อนๆ นะครับ ก็อยู่ในซุ้มนะครับ ก็เย็นอยู่นะครับผม ก็ว่างๆ นะครับ ก็ออกมานะครับ ให้เก็บลูกมะม่วงบ้างนะครับ แล้วก็กินใบมะม่วงบ้างนะครับ ก็อยู่ที่ร่มนะครับ ปล่อยนะครับ แบบธรรมชาติบ้างนะครับผม นะครับ หากินนะครับ ได้ผ่อนคลายนะครับ มีความสุขครับผม ยายวันนี้นะครับ ก็ถือว่า สดใสนะครับ ได้มาเดินเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ก็เก็บหาลูกมะม่วงนะครับ ที่หล่นนะครับ ที่สุกแล้วก็หล่นออกมานะครับ ได้กินนะครับ <coughs> ครับ คุณยายก็ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ยายคำมูลนะครับ และอุดหนุนผลไม้นะครับ ทุกวันครับ ก็ฝากคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับ เมตตาคุณยายนะครับ ผลไม้ 30 ตะกร้านะครับ 6 โมงกว่าเปิดไลฟ์ครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ได้เมตตาคุณยายครับผมนะครับ ก็ให้คุณยายได้อยู่ที่ร่มนะครับ กินอาหารนะครับ เขียวๆนะครับ ผมครับ เขียวๆอ่อนๆนะครับ ในร่มไม้นะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วย แวะเป็นกำลังใจครับผมนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านครับผมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม